ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ช่วงนี้นี่สิ่งที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เวลาดีก็ดีดีนะครับ เวลาแย่ๆหรือรู้สึกแปลกๆเซ็งๆนี่ก็อาจจะไม่ดีไปเลยนะ บางทีคุณเองก็อาจจะไม่รู้ตัวนะครับงั้นก็ต้องคอยสังเกตหรือระมัดระวังควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับ อย่าอ่อนไหวจนเกินไป ต้องมีน้ำอดน้ำทนต้องภาคเพียรอยู่โฟกัสอยู่กับอะไรบางอย่างเป็นเวลานานๆน่าจะดีกว่า อย่าไปทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน มักจะถอดใจเอาไว้ง่ายๆนะ ก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทนให้มากนะครับ จริงๆแล้วศักยภาพในดวงนี้ถือว่าก็ดีนะครับนะน่าจะมีความมั่นคง มีความสามารถในการบริหารจัดการอะไรต่างๆ ได้อย่างตรงไปตรงมาและจริงจังดี งานที่เป็นการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ ก็โดดเด่นอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือการติดต่อทางไกลอะไรพวกนี้ดีนะครับ การใช้สื่อพวกทันสมัยพวกโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์อะไรต่างๆ ก็น่าจะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์กับการทำงานของคุณ ผลงานก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ เป็นที่ยอมรับมีคนชื่นชอบ แล้วก็มีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลนะครับ อาจจะอยู่ไม่ติดที่จะต้องไปโน่นไปนี่ หรือไปติดต่อเจรจา มีอะไรที่ต้องตั้งเป้าให้ไกลนะครับ แล้วก็ต้องพยายามทำอย่างต่อเนื่องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้นะครับ บางครั้งบางโอกาสก็อาจจะมีรู้สึกปลงท้อๆอาจจะมีสภาวะแบบนี้กลับเข้ามาด้วยได้ แล้วก็ทำอะไรเชื่องช้าไปนิดหนึ่ง แต่ด้านการเงินถือว่าดี การเงินโดดเด่นมีโอกาสได้ผลประโยชน์ตอบแทนที่ค่อนข้างสูงจากการทำงานของคุณนี่แหละ ต้องพยายามอดทน อดกลั้น เข้มแข็งไว้ อย่าถอดใจง่ายๆนะครับ เวลาใช้จ่ายก็อาจจะมีหมดเปลืองไปกับเรื่องของยวดยานพาหนะการเดินทางอะไรต่างๆนี่แหละ บางโอกาสก็อาจจะมีสภาวะของความรู้สึกว่าทั้งๆที่มีเงินนะ แต่อาจจะรู้สึกจนๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องพยายามประหยัดรัดเข็มขัดให้มากหน่อย ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นก็น่าจะดี เพราะว่ามีโอกาสจะเป็นหนี้ระยะยาวเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะ ส่วนด้านความรักนะครับ คนโสดก็ถือว่าก็อาจจะมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่นะครับ หรือยุ่งอยู่กับงานมาก ตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะโฟกัสอยู่กับงานมากไปหน่อย อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคนไกลคนต่างประเทศ คนแดนไกลอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ ก็ตัดสินใจดีๆแล้วกันนะครับ บางอารมณ์คุณก็ไม่แน่ไม่นอน อยากมี บางทีก็ไม่อยากมี ส่วนคนมีคู่นี่ก็ถือว่าจริงๆแล้วก็น่าจะดีนะครับ เพียงแต่ว่าต่างคนก็ต่างยุ่งแหละ ก็คงต้องแนะนำว่าหาโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง มีเวลาแบ่งปันให้กันบ้างก็น่าจะดี ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังอาจจะแพ้นะครับ มีอาการแพ้โดยเฉพาะบริเวณศีรษะนะหรือใบหน้านะครับ พวกเครื่องสำอางนะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ หรือพวกของใช้อะไรที่เกี่ยวข้องกับศีรษะหรือใบหน้าเนี่ยพยายามอย่าเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ เคยใช้อะไรแล้วดีก็ใช้ต่อไป บางทีไปทดลองอะไรใหม่ๆ อาจจะไม่คุ้นเคย อาจจะมีอาการแพ้ได้ต้องระวัง แล้วก็ช่วงนี้อาจจะรู้สึกมัน ช้าๆมันอืดอาดเชื่องช้าลงต้องระวังเรื่องอาการพวกนี้กับการเดินสะดุดหกล้มนะต้องระวังแล้วก็อาจจะมีอาการชาตามปลายประสาทโรคที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์มีญาติพี่น้องพ่อแม่เคยเป็นอะไรก็อาจจะได้รับมรดกโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้มาด้วยนะครับก็สังเกตดูแล้วกันถ้ามันมีปัญหาไปตรวจไปเช็คไปรักษาซะรวมไปถึงเรื่องของอารมณ์จิตใจนะครับที่แจ้งไปแล้วดื่มน้ำให้เยอะหน่อยอาจจะแพ้อากาศช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นอกนั้นโดยภาพรวมจริงๆแล้วถือว่าแข็งแรงดีครับ